กาบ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  เป็ดอาบน้ำในคลองตาก็จ้องแลมองเพราะในคลองมีหอยปูปลาเอ้ากาบกาบกาบระหว่าง หมวกกับไข่อะไรใหญ่กว่ากันนี่วันนี้ใหญ่ทั้งคู่แต่แน่ๆแล้วแม่ใหญ่กว่าถ้าแม่ไม่ใหญ่กว่าไม่ได้นะนี่ แม่เอาไข่เป็ดมาทำอะไรเดี๋ยวมาดูกันว่าไข่เป็ดของแม่จะเป็นเมนูอะไรแม่ก็วนเวียนอยู่อย่างเงี้ยไม่ไก่ก็ไข่ไม่ไข่ก็เป็ดไม่เป็ดก็ไข่อะไรโอ้ยวนไปวนมาเนี่ยแม่ไปบีบตูดเป็ดมาเมื่อกี้นี้อุ้ย เสียงแห้ง เมนูของแม่ ไข่ลูกสะใภ้ รอเล่นไข่ลูกเขย เรามาดูวัตถุดิบหลักกันเลยดีกว่าวันนี้แม่มีไข่มานี่ส่วนผสมนี่ง่ายมากเลยมีอยู่สองอย่าง หอมเจียวกับพริกทอดเครื่องปรุงมีน้ำปลาน้ำตาลมะขามเปียกอันนี้เดี๋ยวแม่จะไปทำน้ำมันน้ำไข่ลูกเขยวันนี้แม่มาทั้งลูกสะใภ้ทั้งลูกเขยเลยเดี๋ยวแม่จะทำให้ดูว่า ลูกสะใภ้กับลูกเขยมันต่างกันยังไงไปดูการต้มไข่กันเลยจ้า แต่ก่อนจะใส่ไข่ลงไปใส่น้ำลงไปแล้วใส่เกลือลงไปเลย นี่ไม่ต้องกลัวมันเค็มนะใส่ลงน้ำใส่น้ำลงไปเลยใส่เยอะๆเลยทีนี้เนี่ยนี่ ใส่ไข่ลงไปเลยนะ หนูทิ้งไว้อย่างนี้เลยอย่าเปิดไฟแรงมากนะถ้าเปิดไฟแรงมากนะเดี๋ยวไข่มันจะแตกเราก็ทิ้งเรื่องไข่ไว้ตรงนี้เดี๋ยวเราหันไปทำส่วนผสมอย่างอื่นหยิบอันดับแรกมาเลยมะขามเปียกใส่ลงไปเลยนี่ มะขามเปียกใส่ลงไป คั้นข้นๆอย่างนี้นะลูกคั้นให้เป็นข้นๆอย่างนี้นะ มันจะได้เหนียวไว ที่สองน้ำตาลมะพร้าวเลยจ้านี่ใส่ไปในอัตราส่วนที่เท่ากันนะลูก คิดง่ายๆอารมณ์มันจะเป็นเหมือนกับว่าเป็นสามรสน่ะ มีเปรี้ยวมีเค็มมีหวาน ใส่ลงไปเลย คนส่วนผสมสามอย่างนี้ให้เข้ากันแล้วหนูก็ตั้งไฟเคี่ยวจนมันเหนียว นี่ หนูจะดูได้ไงว่าแม่น้ำหนูเหนียวแค่ไหนประมาณไหนดูที่ฟองมันฟองน้ำตาลเนี่ย ถ้าเกิดมันเป็นฟองเล็กๆยิบๆเนี่ยมันยังไม่เหนียวมากแต่ตราบใดที่มันฟองมันใหญ่ๆฟองมันเริ่มฟูใหญ่ๆเนี่ยในลักษณะเนี้ยมันจะเริ่มเหนียวแล้วมันจะเริ่มเหนียวแล้วนะอ่ะ แล้วช่วงที่มันร้อนเนี่ยเราเห็นว่าเอ๊ะมันยังไม่เหนียวเยอะเลยอย่างนี้ แต่เดี๋ยวพอมันเย็นแล้วปุ๊บมันจะเหนียวทันทีลักษณะนี้เตรียมปิดไฟได้เลย ปิดไฟทิ้งไว้ตรงนี้ เดี๋ยวรอมันเย็น เราก็หันมานี่มาดูไข่ของเราว่า ไข่จะสุกหรือยังช่วงเวลามันจะใกล้เคียงกันมากเลยทำไอ้นี่เสร็จมาดูไอ้นี่แล้วไปทำไอ้นั่นไปดูไอ้นู่นไปดูไอ้นี่เสร็จพอดีลิเกมา แม่จะให้ดูไข่นะต้มแล้วมันจะขุ่นๆอย่างเงี้ยเนี่ยถ้าสีแบบเนี้ยเรายกดูเนี่ยเรา โอ้ร้อนมันจะร้อนนะเวลาต้มแล้วมันจะร้อนลูกมันไม่ได้มีเคล็ดลับอะไรเลยสีมันจะต่างกันสีมันจะขุ่นๆอย่างเงี้ยเนี่ยใช้ได้แล้ว หลังจากต้มไข่เสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเจียวหอมกันนะ ว่าแม่จะเจียวหอมยังไง หอมแดงซอยเนี่ย เราไปซับซับความเป็นน้ำเป็นน้ำมันมันออก เพราะว่าถ้าเกิดเรา ปอกเลยซอยเลยอย่างเงี้ย มันทอดยาก เอาไปผึ่งสักนิดนึง แล้วก็ใส่ลงไป จะใส่ในขณะที่น้ำมันร้อนจัดๆนะ เดี๋ยวมันอม มันจะกรอบไม่เสมอกัน แล้วก็มันกรอบแป๊บเดียว แต่ถ้าเกิดเราค่อยๆใส่ในขณะที่น้ำมันยังไม่ร้อนมาก แล้วเราก็คั่วคนมันไปอย่างนี้ คนให้นี่คนให้ทั่วๆนะลูก นี่เจียวไปเรื่อยๆ เอาแค่สีนี้พอนะลูกดูนะ เอาแค่สีนี้พอนี่ พอแล้วนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปปรับสีของมันเองอีก มันเหมือนกับที่เราเจียวกระเทียมนั่นแหละ นี่ เดี๋ยวมันจะไปปรับเป็นสีให้สีมันเข้มกว่านี้ นี่ แล้วเราก็มาพักไว้ นี่ พักไว้ หอมที่เราเจียวไว้ ทิ้งไว้ให้สะเด็ดน้ำมัน ไข่ตอนแรกเอามาแช่น้ำไว้ให้มันปอกง่าย ส่วนน้ำที่มันเคี่ยวนี้ เอาทิ้งไว้ให้มันเย็น เห็นไหม สามอย่างแม่มีเหตุผล ไอ้มีเหตุผล จากนั้นเรามาปอกไข่กันดูเลย ทุบตรงหัวที่มันบุบก่อนลูก ไข่เนี่ยมันมีสองด้าน อีกด้านหนึ่งบุบ อีกด้านหนึ่งไม่บุบ อันเนี้ย ไข่แม่มีหลาย step เดี๋ยวหนูคอยดูนะลูก ทำไมแม่ต้องใส่เกลือ ใส่เกลือแล้วแช่น้ำเย็นรับรองร่อนมากเลย ไม่มีสะดุดเลยครับ นี่ เห็นไหม หลังจากที่แม่ปอกไข่ให้ดูแล้วว่าแม่ปอกไข่ยังไงให้ไว ทำยังไงให้ไข่มันร่อน แม่บอกเทคนิคไปแล้วนะ อันนี้มาดูว่าไข่ที่แม่ปอกน่ะมีกี่ step เดี๋ยวแม่จะดูเลยว่าอย่างเงี้ยเขาเรียกอะไร อย่างนี้เขาต้มยังไงนะ อันนี้แข็งๆอย่างเงี้ยไข่สุก เรายกมาถ้าเกิดมันหนักอย่างนี้นะ นี่ เห็นไหมแม่บอกแล้วว่า อันเนี้ยยกมาแล้วหนักมาก มันไม่นิ่มเลยมันแข็ง เพราะฉะนั้นพอมันแข็งปุ๊บข้างในก็แข็งไปด้วย แม่จะบีบดูนะ อันนี้นิ่ม ว้าว อันนี้ยางมะตูมหรือยางมะตอย แม่ แม่อยากรู้ว่าแม่ยังไงเนี่ยแม่ก็จะใช้บีบเอา อันนี้ก็อีก step หนึ่งเห็นไหม แม่ใช้ความรู้สึกเอา เวลาหนูต้มอ่ะ เจ็ดนาทีห้านาทีอะไรหนู อันนั้นมันก็ใช้ได้สามนาทีก็ใช้ได้ หนูชอบยังไงหนูจับเวลาเอา แต่ของแม่เนี่ย นี่ แม่ใช้ความรู้สึกดูจากเปลือกไข่เอา ทีนี้วิธีการทอดไข่ลูกเขย หนูเคยดูนะว่าหนูจะทอดทั้งลูกอย่างนี้ก็ได้ หนูจะทอดให้เป็นเป็นซีกๆอย่างนี้ก็ได้ เดี๋ยวแม่จะทำให้ดูหมดเลยว่า ไข่แบบนี้ควรทอดยังไง ไข่แบบนี้ควรทอดยังไง เดี๋ยวไปดูวิธีการทอดไข่กันเลยจ้า เดี๋ยวเราจะมาดูนะว่า การทอดไข่เป็นลูกกับการทอดไข่ที่ผ่าซีกแล้ว มันก็ไข่ลูกเขยเหมือนกัน แต่ดั้งเดิมเขาใช้แบบนี้นี่ บางทีนะเราทอดไปสังเกตไหม เวลาทอดไข่แล้ว มันเป็นฟองเยอะมากเลยไข่ลูกเขย เพราะว่าอะไรรู้ไหม ไข่แดงมันแตก แต่ต้องไม่ให้แตกแบบนี้นะ มันจะไม่เป็นฟอง แม่ไม่มีหรอกลูกเขยแม่ต้องมีลูกสะใภ้เพราะมีแม่มีลูกชายคนเดียว นี่ ไข่เริ่มเหลืองแล้วใช่ไหมเดี๋ยวมันก็จะเสมอกันเองแหละ ตักขึ้นสิคะรออะไรเดี๋ยวไข่ดำอย่าทอดนานเกินไปนะลูกพอหนังมันฟูอย่างนี้หนูขึ้นได้เลยนะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะแข็งเกินเป็นหนังกระติกน่ะ มาดูแบบนี้นี่ จะเอาอันไหนใส่ก่อนดีเอาอันที่สุกแล้วใส่ก่อนนี่ นี่แม่อยากมีสะใภ้แม่เลยทำไข่สะใภ้ก็เหมือนไข่ดาวแล้วล่ะไม่ใช่อะไรเลยใส่ลงไปเลย มันจะฟูอย่างนี้เลยนะ นี่ โอ้สวยงามตามท้องเรื่องเลยอันนี้คือ step ไข่กรอบ เดี๋ยวดูอีก step หนึ่งนะเป็นไข่นุ่ม อ่านี่ลักษณะอีกลักษณะหนึ่ง เราจะใช้น้ำมันน้อยๆนะลูก เมื่อกี้นี้ใช้น้ำมันเยอะมันจะทำให้ไข่ขาวกรอบถ้าหนูไม่อยากให้ไข่ขาวมันกรอบหนูใช้น้ำมันน้อยๆแล้วหนูเทไข่ลงไปเลย เนี่ย ไข่แดงมันจะขึ้นมา ในลักษณะนี้ หนูก็ตวัดน้ำมันอย่างนี้ เสร็จแล้วจ้าเดี๋ยวเราไปดูวิธีการบทสรุปของไข่ลูกเขยกับไข่ลูกสะใภ้กันว่ามันจะแตกต่างกันยังไงเดี๋ยวไปดูเลยจ้ะ แม่ผ่าไข่ทำไข่ทอดไข่ให้ดูหลาย step มากเลยนะหลายอย่างมากเลย หนูไปเลือกเอาแล้วกันว่าหนูชอบยังไงที่แม่ทำอันนี้ไข่ลูกเขยเนาะสำหรับคนมีลูกเขยเอ้ย อันนี้ไข่ลูกเขยสำหรับคนมีลูกสาวอันนี้ ไข่ลูกสะใภ้ของแม่แม่มีลูกชายแม่ทำให้ดูสองอย่างแล้วแต่หนูนะถึงเวลาแล้วแม่จะจะต่อแล้วนะนี่หนูก็เอาน้ำนี่เลยที่เราเคี่ยวไว้เมื่อกี้เห็นไหมพอเย็นแล้วมันก็เหนียวเนี่ยหนูก็โรยลงไปเลยลูกราดลงไป ราดลงไปเลยนี่โอ้โหเนี่ย แขกไปใครมาเนาะ ได้เลยเนี่ยอืม นี่เลย หอมเจียว แม่ใช้มือเลยนะเพราะแม่ทำเองกินเองคนเดียว โอ้น่ากินไปอีกอ่ะ น่ากินไปอีก อร่อยไปอีกทำอะไรก็อร่อยสวยด้วยเก่งด้วยพูดยากอืมอยากจะเล่าเหมือนกันไข่ลูกสะใภ้ก็เหมือนกันหนูก็โรยโอ้โหเนี่ยลูกชายลูกชายแม่เรียกไข่หวานไข่ดาวหวาน โรยไปอีก ใส่ไปเลยใส่แบบนี้ใส่เหมือนที่แม่ใส่ ยั้งมืออยู่ทำไมนี่พริกทอดสิคะรออะไรอยู่ นี่ ใส่ลงไปเลย นี่นี่ โอ๊ยไข่อาผักชีไปไหนเมื่อกี้ใส่อยู่ในหม้อเนี่ยอ๋อมันกลางมุ้งรออยู่นี่มันเหี่ยวแม่ก็เลยเอามานี่เห็นไหม ไม่ได้โม้นะเมื่อกี้เหี่ยวจริงๆแม่คิดว่าจะทำยังไงดีนะแม่เลยให้มันนอนพักนี่มันตื่นแล้วฟื้นแล้วเด็ดมาวางเร็วเข้างามงดเสร็จแล้วจ้า ถึงเวลากินแล้ว นี่เลยเดี๋ยวแม่จะตักให้ดูนะว่าแม่เลือกอันไหนแม่ชอบสาม step แม่ชอบสาม step นี่ นี่ดูนะไข่สาม step ของแม่ แม่ชอบแบบนี้ แม่ชอบแบบนี้เอาที่แม่ชอบนี่ โหเอาน้ำมานิดนึง นี่เลย สุกกำลังดีไม่เหนียวเกินไปหอมแดงตักมาเป็นชิ้นเลยมันหอมจริงเลยมันช่วยได้เยอะเลยน้ำไข่ลูกเขยนะมันจะเป็นสามรส มันมีหวานมีเปรี้ยว แล้วเค็มตาม จำนะหวานเปรี้ยวแล้วเค็มตาม หอมเจียวพริกทอดถ้าหนูอยากได้อารมณ์เผ็ดๆหนูตักพริกใส่ปากเข้าไปเลยแต่แม่แค่นี้พอละ บอกเลยว่า สุดยอด มันย้อนเข้าไปใต้ลิ้นอะ อารมณ์ได้เลย มันมาเลยอารมณ์ ไข่ลูกเขยแล้วขอชิมไข่ลูกสะใภ้หน่อยก็จะว่าเอา สรุปแล้วแม่อยากกินไม่ใช่อะ มีความสุขที่สุดเลยได้กินของอร่อยๆถูกใจทำเองกินเองนักเลงพอกลับไปทำที่บ้านกันดูนะลูกๆเชื่อแม่เหอะทำเองกินเองสุดยอดจริงๆเมนูของแม่ทิปดีๆอย่างนี้เคล็ดลับเด็ดๆอย่างนี้ได้กันไปหมดแล้วอย่าลืมนะให้กำลังใจแม่ด้วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับข้าวกับแม่ครัวตัวดีอย่าลืมนะกับข้าวกับแม่ครัวตัวดีเป็นกำลังใจให้แม่เหมือนที่แม่บอกแม่ไปแล้ววันนี้แม่ไม่เอาอะไรไปเลยเพราะอะไรรู้ไหมแม่จะรีบไปรถไฟมาไปแล้วบ๊ายบาย